สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถตู้ วี ไอ พี สวยๆ สภาพงามๆหนึ่งในร้อยนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดง รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับกับ Toyota Granvia นะครับรถตู้ วี ไอ พี ถึงปีจะต่ำนะครับแต่บอกเลยว่าสวยสภาพงามมากๆดูแลมาดีสุดๆนะครับ นี่นะครับตู้ วี ไอ พี Toyota Granvia ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับเครื่อง สองพันเจ็ด ตัวท็อปเบนซินนะครับรถสวยนะครับคันนี้มี moonroof ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งเป็นรถครอบครัวสภาพงามมากๆนะครับไมล์แท้ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรมือเดียวป้ายแดงดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับถึงปีจะลึกนะครับแต่ต้องบอกว่า Toyota ไว้ใจได้เลยครับรถสวยมากๆครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบปกติเครื่องเกียร์แน่นๆนะครับ two-tone สไตล์นี้นะครับในยุคปี สองพัน รุ่นนั้นก็ต้องบอกเลยว่าสวยหรูดูดีมีระดับนะครับสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับเครื่อง สองพันเจ็ด เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับถึงปีจะต่ำนะครับแต่บอกเลยว่าวิ่งแค่ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับรถดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับนี่เลยครับรถสภาพดีมากๆนะครับมี moonroof แบบนี้นะครับใช้งานได้ครบนะครับสมบูรณ์ทั้งคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับช่วงล่างไม่ดังสภาพดีสุดๆมือเดียวป้ายแดงนะครับใครกำลังหารถตู้ไว้ใช้ในครอบครัวนะครับคันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มท่านเอาไปติดแก๊สก็ได้นะครับสายค้าขายครอบครัวปิกนิกท่านเอาไปดัดแปลงใช้งานได้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนนะครับขับสวยสภาพดีราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้รถตู้แกนเวียโตโยต้าไปใช้งานนะครับนี่นะครับเบาะจะเป็นแบบนี้นะครับนับว่าเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับรถสวยสุดๆนะครับชมได้เช็คได้นะครับมูนรูฟก็จะมีสองด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับระบบไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้นะครับเครื่องเบนซินน้ำมันล้วนมาโดยตลอดนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการจัดส่งทั่วไทยนะครับจัดส่งทั่วไทยบ้านใดกำลังหารถครอบครัวหาตู้ วี ไอ พี นะครับราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทรับรองว่าคุ้มสภาพแน่นอนนะครับกับราคานี้นะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับเป็นประตูสไลด์นะครับยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับใครจะไปดัดแปลงเป็นไฟฟ้าก็เป็นอีกเรื่องนะครับฉะนั้นคันนี้สวยสุดครบจบแน่นอนนะครับใช้งานได้พร้อมมากๆนะครับกับราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสายครอบครัวสายปิกนิกนี่บอกเลยว่าแจ่มแน่นอนนะครับราคานี้สภาพนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับเนื่องจากว่ารถผมรับเข้ามาเยอะมากๆนะครับช่วงนี้ทำคลิปไม่ทันผมจะขออนุญาตลงคลิปดิบๆไปก่อนนะครับท่านใดสนใจนะครับในรถที่ผมลงนะครับลองคลิกที่ชื่อคลิปนะครับหรือโทรมาได้ครับไลน์มาได้ครับแล้วก็ขอรูปและรายละเอียดเพิ่มนะครับก็ขออนุญาต